สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Volvo S80 ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2010 ครับผม เป็นเครื่อง 2.5 FT นะครับ ตัวท็อปสุดเลยครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถ ให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้าออกห้างนะครับผม2 ล้านกว่าบาทครับ เหลือเพียงไม่กี่บาทเองครับผมแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับผม ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าซีนอนนะครับผม สีดำเดิมโรงงานนะครับ สีสันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม ตามธรรมชาติเลยนะครับ แต่ไม่มีริ้วรอยหนักแน่นอนครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 4 จุดนะครับผม ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม ดูสีได้เลยครับผม คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ มาชมภายในกันต่อนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับผม ภายในนะครับคุณลูกค้า full option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับผม ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory เบาะมาให้ด้วยนะครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ cruise control ครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม แอร์ดิจิตอลครับผม ระบบถุงลมนิรภัยครับผม 6 ใบครับผม เป็นไงครับ ออปชั่นนะครับผมครบเลยครับ และสภาพดีมากใหม่มากเลยนะครับ คอนโซลนะครับ ไม่แตกไม่ช้ำเลยครับผม เดิมๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันต่อนะครับผม เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้านี่เลยครับ สภาพใหม่นะครับผมใช้คำว่าสภาพใหม่เลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อนะครับผม ท้ายรถนะครับผมกว้างมากครับผมประมาณเกือบ2 เมตรเลยนะครับคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ติดแล้วครับผม ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องใหม่มากครับคุณลูกค้า เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม นี่เลยครับ เครื่องติดอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ รถไม่เคยชนครับผม ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส และไม่มีน้ำท่วมครับ ผมรับประกันให้เลยครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม